สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี บอสโจ สำหรับคลิปนี้ ผมส.โรจน์อุบล จะมาเล่า เรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง นับตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทาง ไปทำมุดทำบุญ ที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษ และวัด โนนคูนน้อย อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่สิบสอง ในวันที่สิบสาม น้องอุ๋งอิ๋ง ทีมงานรถตู้ พ่อเอกแม่หน่อย และครูหมอนอิง พร้อมกับช่างแต่งหน้า ได้เดินทาง ไปโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่สิบสาม สิงหาหกเจ็ด เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งไปถึง โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคาม ทำให้ พี่พี่น้องๆศิลปินทั้งมือยูทูบเบอร์ ดีใจ ภูมิใจที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋ง เดินทางมาถึง โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำให้มือยูทูบเบอร์ต่างๆได้มาถ่ายน้อง ในอิริยาบถต่างๆแต่ไฮไลท์ที่สำคัญ สำหรับวันที่น้องไปถึง โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือมีช่องเก้าอสอสม ท ได้มา ทำข่าว สัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง ถึงโดมสาวน้อย เพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รัก และคิดถึง ตลอด ก่อนที่น้องจะได้เดินทาง เข้าไปกทมเพื่อไป เข้ารายการ ทีวีบางช่อง สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ